แอดเพชรบ้านแพง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเรียกหาน้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ น้องอุ๋งอิ๋งจ๋า เธอเสร็จหรือยัง เธอแต่งหน้าเสร็จละบ่ มีพ่อๆ แม่ๆ ทางช่องแอดลำเพลินออฟฟิเชียลอยากดูเธอแล้วนะอุ๋งอิ๋ง เธอแต่งหน้าเสร็จหรือยัง เดี๋ยวเราจะไปหาน้องกันนะจ๊ะ เดี๋ยวแอดจะพาพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนไปหาน้อง ไปเบิ่งน้องว่าน้องเสร็จแล้วบ่ ในที่สุด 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 ในที่สุดก็ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ <laughs> รออีก <laughs> แม่สวัสดีค่ะ <laughs> รออีกจักหน้อยนะจ๊ะ ไม่ต้อง บ่ได้จักหน้อยแหละ หลายเติบ เฮาบ่ฮู้เด้ว่าน้องสิออกมาตอนใดเด้จ้า ก่อนที่จะรอน้องออกมานี่ เฮากะเบิ่งแม่น้อยลาวเย็บมาลัยไปก่อนนะจ๊ะ รออีกจักหน้อยละก็ได้เห็นตัวจริงว่ามื้อนี้น้องสิแต่งตัวจั่งใดออกมาให้พ่อๆ แม่ๆ เบิ่ง พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนอย่าลืมดูนะ อย่าเพิ่งละสายตานะจ๊ะ นี่พี่หมอนอิงก็ออกมาแล้วเด้อ พี่หมอนอิงออกมาแปลว่า พี่หมอนอิงออกมาแปลว่าอะไร แปลว่าน้องอุ๋งอิ๋งกะสิออกมาแล้ว ปกติพี่หมอนอิงจะออกมาก่อนน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าพี่หมอนอิงจะมาจุดธูปอีหยังรอน้องแบบ
กลับบ้านบัว ข่อยนี่เตรียมเก็บของขึ้นที่สูงแล้วเด้ ข่อยย้านรถติดลม
อันนี้ก็เป็นพี่สาวพี่เบียร์ พี่เบียร์พรนภา ใช่ไหม
ขออนุญาตรักษาภาพลักษณ์แป๊บนึงนะคะ
รักษาภาพลักษณ์ด้วยนะคะ เข้าเต็นท์ค่ะลูก
เออ
แม่รักษาภาพลักษณ์นี่ต้องเข้าเต็นท์บ่
ใช่
สิลางานจัก 30,000 หนูสิอยู่ในเต็นท์บ่ไปใช้เลย
เดี๋ยวนี้
สิบอกว่า บอสคะ หนูขออนุญาตลางาน 30,000 ด้วยค่ะ เพราะว่าหนูขออนุญาตรักษาภาพลักษณ์ บอสบอกว่าเก็บเสื้อผ้ากลับบ้าน
นี่นะจ๊ะ รออีกจักหน้อยนะจ๊ะ พ่อๆ แม่ๆ FC น้องอุ๋งอิ๋งใจเย็นนะจ๊ะ ใจเย็นจักหน้อยนึง อีกจักหน้อยน้องก็ออกมาแล้ว เฮามารอลุ้นกันว่าน้องสิใส่ชุดหยัง สิแต่งตัวน่ารักแบบใด ในขณะที่รอเฮากะมาเบิ่งแม่หน่อยก่อนเนาะ เบิ่งแม่หน่อยไปก่อนละกันนะจ๊ะ นี่จ้า ลาวก็นั่งเย็บมาลัยตึ๊ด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 ให้ลูกลาวอยู่ ป๊าด ป๊าด มื้อนี้คือมาลัยหลายแท้ ป๊าด วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเตรียมปังปังปังแน่นอน เพราะว่าวันนี้มาลัยเยอะมาก แล้วแอดจะไปถ่ายบนเวทีด้วยนะ ทุกคนต้องรอเบิ่งรอติดตามนะ ไม่นั้นก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ติดตามก็อยากให้ติดตามนั่นล่ะก็อยากให้ดูคลิปต่อไปว่าเกิดหยังขึ้นจังซั่นจังซี่ แบบนี้แหละแอดก็สิถ่ายน้องด้วย บวกกับถ่ายตัวเองด้วยแบบนี้นะ ก็ทุกคนก็เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจแหน่เด้อ หรือว่ามาคอมเมนต์อีหยังก็ได้ คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์เด้อจ้า ไม่เอา บ่เอาคอมเมนต์ที่ลบๆบ่มัก ช่องนี้ไม่ต้อนรับคอมเมนต์ที่ลบๆนะ ต้อนรับแต่คอมเมนต์ที่ดีๆนะจ๊ะ คอมเมนต์กันมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ มีคนบอกว่าคอมเมนต์หลายยิ่งเปิดช่องยิ่งเปิดการมองเห็นจริงเหรอ แทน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 ปาด
ออกมาได้อีก คือหวานแท้
ปาด วันนี้ชมพูหวานแหวว สงสัยชุดใหม่แน่เลยทุกคน ชุดใหม่แน่ๆ เพราะว่าบ่เคยเห็น เพิ่งเห็นครั้งแรก
เดี๋ยวกินออมไก่ให้แน่นี่ แซ่บด็อกอ่ะ แล้วออมไก่ไม่หาเราใส่เห็ดออมไก่กินไหม
วันนี้นะจ๊ะชมพูหวานแหววนะจ๊ะ ทุกเห็นไหม เห็นไหมแอดบอกว่ารอติดตามน้องจะใส่ชุดอะไร วันนี้น้องใส่ชุดสีชมพูออกมา เพิ่งใส่ครั้งแรกนะทุกคน แอดบอกให้ทุกคนติดตามนะ ติดตาม แล้วทุกคนก็จะได้เห็นคลิป เป็นคนแรกหรือว่าเป็นคนที่เท่าไหร่กับโบฮูเนาะ วันนี้ยูทูบเบอร์น้อยนะบ่ฮู้ว่า กระเจ้าไปใส่เบิร์ด พ่อกันใส่ก็บ่เห็น แล้วก็พ่อนนท์ก็บ่เห็นลาวมื้อนี้นะบ่ฮู้ว่าเราไปไส ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ เราก็ไปส่งน้องตามเคย เดี๋ยวแอดสิลัดไปฝั่งพี้ เพราะว่าเวลาน้องเดินมา เราก็จะได้เห็นน้องแบบย่างไปนะจ๊ะ ถ้าเราตามหลังน้องไป เราก็จะได้เห็นแต่หลังกระเจ้า ก็จะได้เห็นแต่หลังยูทูบเบอร์นั่นแหละ นี่ไงมาแล้ว เห็นไหม ถ้าเรามาลัดทางน้อง เราก็จะได้เห็นน้องเวลาน้องเดินมา เห็นไหม เห็นไหม บอกแล้วว่า เราจะได้เห็นน้องเวลาน้องเดินมา ถ้าเราเดินตามหลังน้อง เราก็บ่เห็นน้องบ่เนาะ
มันมีสีนี้แหละ แต่คนละลาย เอกลักษณ์
นี่ก็คือช่างแต่งหน้าของเรา น่ารักมากเลย พี่แองจี้ หรือว่าเรียกสั้นๆ ว่าพี่แองจี้ จีจีจี นี่ก็เป็นการไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ไหว้ครูก่อนขึ้นเวทีนะจ๊ะ พ่อๆ แม่ๆ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ารักไหมวันนี้น่ะ ให้กี่คะแนน คอมเมนต์มา สมมติว่ามี 100 คะแนน พ่อๆ แม่ๆ ให้กี่คะแนน ลองคอมเมนต์มานะจ๊ะ น่ารักขนาดนี้จะไม่ให้ 100% ได้ไง ไปละ แอดจะไปแต่งตัวขึ้นเพลงของน้องแล้ว บายบาย จุ๊บจุ๊บ บายบาย